น้องคะที่หูน้องเพชรหรือว่าฟักเชื่อมคะเม็ดใหญ่ขนาดนี้ ใครเคยกินฟักเชื่อมไหมเม็ดมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ พอดีมันไม่เป็นสีเป็นวุ้นกรอบถ้าเป็นสีที่ฉันเรียกเป็นวุ้นกรอบอันนี้เป็นฟักเชื่อม ที่เชื่อมแล้วเคลือบน้ำตาลด้วยอ่ะเอาไว้แก้บน
สวยสวย
ใหญ่มากอ่ะ ไฮโซมาก ใครคะ วันเกิดเขา
อ๋อวันเกิดนาง
Happy birthday ให้นางนิดนึงนะคะบอกกับนางว่าอย่าแต่งตัวอย่างนี้อีก เพราะว่าที่เหลือชะนีที่เหลือด้อยมาก เหมือนลูกหาบที่ตามนางมา เมาอ่ะเมานางอ่ะอ่ะ Happy birthday
ฉันเริ่มไม่ไว้ใจพี่คิมละ
Happy birthday ให้นางนิดนึงเพราะเราเล่นนางสะพรุนเลย
เอาแบบว่าโซไหม
เอาตามใจน้องเลย
Happy birthday
โซเดี๋ยวนะ โซเกย์เหรอ ดับอีกแล้วไม่ดับอีกแล้ว
ขอให้ดับไปตลอดเลยแล้วกัน
ฝรั่งอันนี้แหละคำเดียวที่ฝรั่งเข้าใจ so gay you know
ชื่ออะไรชื่ออะไรฟักเชื่อม ฟักเชื่อมชื่ออะไรจ๊ะ อ๋อชื่อปลาชื่อปลา
น้องปลา น้องปลา
อ่ะไหนๆวันนี้โอกาสพิเศษร้อง Happy Birthday ให้นางกัน เอาอย่าทำตัวเป็นส่วนเกินอย่าแบบอะไรอ่ะไม่เกี่ยวกับกูเลยเกี่ยว เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมีความสุขร่วมกันมีความสุขร่วมกัน
นางจะมีคอนเสิร์ตของนางแล้วนะ คอนเสิร์ตเมื่อไหร่จ้าบอกสิ จ้า
Happy Birthday ก่อนไหม
โอเค มันมากเลย
Happy birthday to you.
เดินไปแล้วใช่ไหม
To you.
She's there.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday you. Happy birthday you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. โอ้โห เป็นเกียรติเป็นศรีแก่น้องชะนีนางนี้มาก
Birthday Dear น้องปลา
Happy birthday ค่ะ อะ เดี๋ยวนะ
มีความสุขมากๆขอให้ได้ผัวรวยๆ
น้องคะ เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้ไปขี้มาเหรอ ฉันร้องเพลงนี้นานกันมากเลยนะสองคนเธอจะต้องบอกฉันตั้งแต่เริ่มต้น
อ่ะขอรูป
อ่ะถ่ายรูปก็ได้โอเคโอเค
ขอรูปเอาธีมไหน
เอายังไงเอาแบบไหนเอาแบบว่า
เอาก็โพสรูปถ่ายรูป ทำไมอ่ะ
โอเคอ่ะ โอเคโอเคอ่ะถ่ายแล้วเหรออ่ะ
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
อะไรล่ะ
พอแล้วกลับไปนั่งเลยไปรำคาญ ได้คลิปเอาซอ
โถน่าสงสารนะ
ชื่ออะไร Happy Birthday ไม่
ชาร์ป
วันเกิดไม่อยู่กับพ่อกับแม่เลย
อยู่กับผัว
เอามากับผัวนางมากับผัวนะ
วันเกิดนางอยู่กับผัว พ่อแม่ก็มีความสุขอีกแบบนึงแต่นางจะมีความสุขที่สุด
เดี๋ยวพอป้าแซวปุ๊บนางรีบไปเลยอ่ะนางไปอย่างเร็ว
ใช่
ผัวนางผิวสีแทนด้วยนะ
และอยากบอกว่าที่นี่ก็มีบะหมี่ก้ามปูกินด้วย นางได้กินบะหมี่ก้ามปู
ดูแบบน้ำปู
แต่มีเพลงที่เราอยากมอบให้นะคะ
ฉันเกลียด ครับ
ขอบคุณ